สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่ผม BlublueSkyCasterGamer ครับผม ก็วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะครับฝากแนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อชื่อดาวครับจากช่อง ArtSPD ครับ
ArtSPD
มาจากช่อง SPECZERO นะ
โอเค ซึ่งวันนี้เล่นเกม Among Us กันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ขาดอีกสี่คน
ลืมเปิดลืมเปิด
โอ้ยชมผมไม่เป็นผมไม่เป็นโอ้โหดูภาพสิพี่ชม โอ้ ภาพอย่างมืดอะ จริงๆนี่ผมเป็นหัวห้องนี่แต่เออผมหลุดก็เลยอะไรวะมันแปลกๆนิดหน่อยนะผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวใส่โค้ดกันเลย แปด สาม สี่เจ็ด แปด โอเค เรียบร้อย ผมเล่นโหมดซ่อนแอบยังไม่รู้อะโอ้ยโคตรมืดผู้ชม โคตรมืดนะผู้ชม โอ้โห อืม เออเรียบร้อย อะ
ใคร
ใครใคร
ใคร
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 โอ้
ผู้ใดวะ
พี่พี่ตาย พี่ฮารินตาย
เอาเอาพี่ทวินตายเหรอ
อืม สงสัยใครดีวะเนี่ย
ไม่รู้แล้วไม่มีหลักฐาน
อ่า ไม่มีหลักฐาน นั้นฉันใช้สารเตี้ยในการตัดสิน เออ
โหวตแม่ม
สีสีสีม่วงเป็นแล้วกัน
เดี๋ยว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  สีว่าชัดเจนเลยเหรอ สีเป็นเนี่ย
เฮ้ยเขาเขาเขียนกันในแชทอยู่อ่านดี
ไม่รู้ผม เลย
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ไหวแล้ว ไม่ได้อ่านแล้วหมดหมดม่วนมา โอ้โห
ไอ้อ้าวไอ้โหวตสีแดงออก
อ๋อสีแดง
น่าสงสัย
สีแดงน่าสงสัยเหรอ อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่สีแดง โอ้โอ้ อ่าไม่ใช่สีแดงคุณผู้ชมอะ เราไว้ใจใครได้ไหมเนี่ย ผมผมไม่ไว้ใจใครเลยผู้ชม เออ ขนาดพวกตัวเองยังไม่ไว้ใจเลยผู้ชม สามคนอยู่สามคนเฮ้ย มีศพอย่างโอ้ มืดเกินมืดเกิน โอเคโอเคขอบคุณขอบคุณโอ้มันเยอะมันเยอะว่ะ ผมสงสัยตรงนี้มีศพผมไม่รู้มันเผื่อมีศพ
สีฟ้าเป็นสีฟ้าเป็น สีฟ้าเป็น เอาแล้วครับ พูดคนเดียว
โอ้โหสีตายสีฟ้าเป็น เออใช่สีฟ้าเป็นสีฟ้าเป็นถูกแล้วสีฟ้าเป็น สีฟ้าเป็น
ไอสัตว์ช่วยกันยิงเลยไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
ช่วยกันนะ โอ้ย
สีฟ้าเป็นมี
ช่วยกันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเป็นนะใครเป็น
เฮ้ยมันโหวตใครวะ
ดูซิเขา เขาจะโหวตใคร
เขาจะโหวตใครนะ อืม
เยี่ยม บ๊ายบาย
โอ้โห ตายกันหมดเลย
ชื่อสองคนนั่นแหละ
<laughs> ตายหมดเลยกลุ่มกลุ่มเราตายหมดเลย
โอเค
เออเราทำภารกิจกันเถอะ
สองคนนี่แหละ
ไปทำภารกิจแบบนึง
เป็นไงล่ะ
ตาผมเหวอะ
โอ้ยต้องซ่อมไฟ
แม่งช่วยกันไง
ช่วยช่วยกันช่วยกัน
กันไงไอ้อีนี่ช่วยกันนั่นแหละไอ้สัตว์
ช่วยกัน
ซ่อมไฟอ่ะ
จบ แพ้
ใช่แพ้ โอ้
โอเคปลอดภัย
โอเคหนึ่งสองสาม
โชคดีจ้า
ใครเป็น ตอนนี้คิดว่าใครจะเป็นผู้ชม
โอเคเดี๋ยวปิดไมค์แป๊บนึง
เดี๋ยวผมเข้าห้องนี้ก่อน เนี่ยมีผมมีเฟซตรงนี้พอดี ตอนนี้โคตรวุ่นวายมากเลยผู้ชม นี่ไง quest ผม อันนี้โอเค โอเคผู้ชม ผมไม่ไม่ใจสีขาวอ่ะผู้ชม อืม ไม่ใจสีขาวไม่ไว้ใจสีขาวเลย นั่นไงว่าแล้ว สีขาวเว้ย พี่อาร์ตผมตายตรงนี้พี่อาร์ต พี่ไอพี่ดาวินผมตายตรงนี้พี่ <coughs> โอ้ยเจ็บคอเลย พี่พี่ดาวิน โอ้ โอ้เจอศพตรงนี้เหมือนกัน พี่ดาวิน โอเค เสียชีวิตแล้ว <laughs> ผมเสียชีวิตแล้วพี่ โอ้ เหลือที่ดาวบินอย่างเดียว เราก็ต้องรอเขาโหวตไปท่านผู้ชมนะ ใครโดนครับ ยังไม่มีใครโดนยังไม่มีใครโดน เป็นผี อะไรวะเนี่ย คืนนี้ทำไงวะ อ๋อ ทำไงวะ อ๋อ โอเค เราตามเพื่อนเราไปครับผม เราจะติดตามหลอกหลอนคน เต็มเต็ม โอ้ พี่ดาวบินตายผู้ชม โอ้แพ้ แพ้เลย
เอาพี่ตายตอนไหนวะผมไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอพี่พี่เขาตายตรงตรงไอ้สแกนอะ
ว่าตายตอนไหนผมก็ยังยังเห็นอยู่เลย
เออ W L อุ้ยเข้าอย่างเร็ว
อุ้ย ทันไหมน่ะไม่น่าทันมั้ง
เฮ้ยทันอยู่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 นิดหน่อย ถ้าเข้ามา เออส่งแล้วพิมพ์พิมพ์ตามพิมพ์ตามเลยพิมพ์ตามเลย
โคตรอะไรวะ
อีกอีกสี่คนอะ มามาเร็วเร็วเร็ว อีกสามคนอีกสามคนเร็วเร็ว
เอาชิบหาย
อีกสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอีกหนึ่งคน
ทันไหม
ทันไหมทันไหม ทันเหรอ
ทันทันทัน
โอ้โห
โอ้ยมาพอดี
เออเอาปิดปิดไหม อืมผมไม่ได้เป็นผู้ชม โอเค ผมไม่สนผมไม่ค่อยไว้ใจใครเลยผู้ชมนะ เพื่อนผมอยู่ไหนวะเนี่ย อืม เดี๋ยว ผมมีสแกนนะไม่มีสแกน อืมผมอยู่ quest ตรงไหนนี้ เนี่ย quest นี้ปึ๊บ ต่อสายไฟผู้ชม โอเค โอ้อยู่นี่อยู่นี่ ออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจน เออเจ็ด สาม สี่สี่สี่ โอเค ต่อสายไฟเหมือนเดิม โอเค โอเคพี่ชม เรียบร้อยเอ้า ผมไม่มีเคสตรงนี้ คุณผู้ชมคิดว่าใครเป็น
ฮัลโหล
อัลโล
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ใครอะ
ใครเป็นเนาะ
ใครเป็นอะ
ตายสองศพเลยเหรอ ฮะ อย่างนี้มันต้องใช้สารเตี้ยซะแล้ว สารเตี้ย
เปลี่ยนแล้ว
สารเตี้ย ฉันขอเลือกคนโหวตเป็น คนประชุมเป็น
ซุนซุนโวยว่าเป็นโวะ
คนประชุมเป็น โหวตมั่วๆเอออันนั้น skip ก่อน skip ก่อนก็แล้วกัน skip skip ก่อนแล้วกัน
น่าจะมาสัก เออไอคนโหวตอะเป็นชัวร์เว้ย
สีเหลืองไปเหลืองไปเนี่ย อะไรของเองวะเนี่ย เล่นอะไรวะเนี่ย งั้นซ่อมไฟซ่อมไฟก่อนเร็วๆซ่อมไฟมานี่มานี่มานี่ซ่อมไฟซ่อมไฟ ซ่อมไฟ โอเค ผมคิดว่าใครเป็นครับ ผมคิดว่าเพื่อนตัวเองเป็น ไม่รู้เหมือนกันผมผมก็ไม่ทราบเรื่องนี้ก่อน หึ มันใช่เหรอ ผมลองตามมันดูแล้วกัน เผื่อมันไว้ใจได้ อะไรอีกวะเนี่ย อยู่อยู่ห้องอยู่ห้องไฟอยู่ห้องไฟพี่ยกอยู่ห้องไฟ ส่งคิดว่าเป็น โอเคเดี๋ยวผมไปเลย มันอาจกระตุกกระตุกก็ขออภัยด้วยครับผมอืม ขออภัยด้วยนะครับ เราต้องต่อไฟ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ โอเคเรียบร้อย สองคนสองคนสองคนนี่อะไร เอ้ยไม่มีใครแตะปะเนี่ย ไอโอ้โห
ห้องห้องห้องเดิมปะ
ฮะ
ห้องเดิมปะ
เอาห้องเดิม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  โอ้
สีดำกับสีน้ำเงินสองเอสสองตัวนะ
เออ อาทิตย์อยู่ไป หมั่นไส้เหรอ โหดเหี้ยมมากเลย โอเคโอ้เข้าอย่างเร็ว อีกหนึ่งคนเอง เอา เอาเออ เอา เข้าแล้วออก What the fuck โอเคโอเค
คนคนหรืออะไรวะเนี่ย
โอเค ไม่ได้เป็นอีกแล้วผู้ชมโอ้โห ผมคิดว่าเพื่อนตัวเองเป็นผู้ชม ชมว่าไงเพื่อนตัวเองเป็น ผมว่าเชื่ออย่างนั้น โอ้โหดับไฟเลยเหรอ เดี๋ยวนะห้องอยู่ห้องนี้ใช่ไหม ผมไม่ค่อยคุ้นชินแบบมือด่านนี้เลย ต้องเข้าทางไหน โอ้โหเข้าทางไหนวะเนี่ย อันนี้ผมไม่เกียจทำ quest นี้ซะด้วย ช่างมันเถอะ เข้าทางไหนวะเนี่ย เอา เอา เข้าทางไหนวะ ผมลืมวะเนี่ย เข้าทางไหนวะเนี่ย อ๋อโอเคโอเคโอเค เอา โอเค โอ้ เฮ้ยเจอศพ สีม่วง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 
ผมพี่มองไม่ทัน เฮ้ยเมื่อกี้มองไม่ทัน
เออเมื่อกี้มองทันไปดิสีม่วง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 เห็นเห็นต่อหน้าเลย สารเตี้ยของใช้สีม่วง โอ้
มันบอกว่าอะไรวะ
อะไร
ไม่รู้ แปลไม่ออกอ่านได้แปลไม่ออก
เออแปลอ่านได้แปลไม่ออก แล้วสีน้ำเงินเหรอไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่เห็นนะไม่เห็นเห็นแต่สีม่วง พีโพ่พีโอ้โหชิบหายแล้ว
โอ้โหชิบหายแล้วมันจะโบยแล้ว
เอาชิบหายแล้ว แกแกตัวแทนไงไหมเนี่ยเดี๋ยวเขียนไว้
ไม่เอานะไม่เอา
พีโพ่เออนั่นแหละพี่
สีม่วงเว้ย
สีม่วงเป็นเว้ย
เป็น ไอพยานไม่คุยเลยเหรอ ไอ้ชาเห็นน่ะ
เออ
ไม่ใช่เอออย่างเงี้ยเลย
<laughs> เฮ้ยผีโพ่กันแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ย
กูโดนว่าโดนแน่ๆเลย
โดนโดน
โอ้ว่าโดน โดน
โอ้ยลูก อะไรวะโอ้
What the fuck
ไม่ใช่เว้ยอ่าดูนะมันจะร้องกันไหม เห็นไหม
เห็นไหม ไม่ใช่บอกแล้วโอ้ย อืม ต้องดูไปเนี่ย อืม อันนี้ผมก็เพื่อนผมตายแล้วเราก็ต้องเชื่อเหลือตัวเองนะผู้ชม อืม บอกแล้วสิม่วงเป็นโอ้โห
Surprise, motherfucker.
โอ้โหแล้วมันเชื่อโอ้โหอะไรวะอืม
อืมมีโบยเนี่ย <laughs> เริ่มอย่างไว
เอาเริ่มจากไว สีส้มเดี๋ยว อ้าว
เอาออกมาทำไมวะเนี่ย นี่
โอ้แล้วไม่เชื่อโอ้โห
โคตรแย่ ไม่ได้เป็นอีกแล้วผู้ชม ผมก็หัวมันไม่ได้เป็นน่ะ ว่าผมต้องโดนตัดไฟอีกแน่ๆเลย แล้วต้อง ห้องที่ห้องนี้ก่อน เดี๋ยวไปรอห้องวงจรปิดก่อน โอ้โดนตัดไฟอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชม ผมซ่อมนี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปห้องนี้ก่อน โอ้มันแหลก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 คุณผู้ชมมันแหลก โอเค นี่เดี๋ยวมาดูกล้องวงจรปิดก่อนเลย ดูสิ เราเริ่มสงสัยเพื่อนตัวเองแล้วผู้ชม ใช่ไหมเนี่ย ดูครบถ้วนผู้ชม ยังไม่คนยังไม่มีใครโดนหลุมผู้ชม ยังไม่มีใครลงหลุม ยังเออ ตายเฉย โอ้ตายชิบหายเอ้ยสีเขียวเป็น แต่ตัวเราก็สงสัยเพื่อนตัวเองตั้งนาน ดูสิ เป็นผีที่เขียนคำเคสเอออันนี้บริสุทธิ์บริสุทธิ์เออบริสุทธิ์ บริสุทธิ์บริสุทธิ์โอเค คุณชมว่าเพื่อนเราพวกเราเป็นไหมครับ ผมเชื่อว่าไม่ได้เป็น แน่แน่แน่ เราจะตามเพื่อนเราก่อนว่าเพื่อนเราเป็นเปล่า ผมว่า เป็น ไม่ก็ไม่รู้อะผม ไง เขียนบีเขียนแบเขียนบี สีเขียวเป็น แต่เราสงสัยเพื่อนตัวเองมากเลย อิมไวส์บู ไม่มีใครโดนผู้ชม โอเคผู้ชม เราต้องดูต่อไปว่าเพื่อนเราจะเป็นหรือเปล่า เพราะเพื่อนเราไม่โดนฆ่าเลย ดูจากสีเขียวเนี่ย ผมว่าใช่แน่ๆเลย ชัดๆเลยผู้ชม เพื่อนเราเป็นแน่ๆ ไม่มีใครเป็นแล้วอะ สีเขียวกับเพื่อนเราอะเป็น ไม่มีใครโดนผู้ชม สองคนเหมือนเดิมเพื่อนเราเป็นแน่ๆเลย น้ำน้ำเงินเขียวเนี่ยแหละ แน่นอนเลยไม่มีการฆ่าแกงเลย จะตามติดเพื่อนเราไป อืมเพื่อนเราต้องฆ่าใครแน่ เราต้องไปดูมัน ตามตามติดชีวิตเขาไป จะมีการลงหลุมคุณผู้ชม จงคิดว่าเป็นไหมครับ คิดว่ามันเป็นไหมครับ คิดผมคิดว่าเป็นนะ ดูซิเพื่อนเราเป็น หึ เฮ้ยสีเขียวตาย เดี๋ยวผมเอ๋อวะเนี่ย สีเขียวฆ่าไม่ใช่เหรอหรือผมจำผิดคน
กลับไปอาบน้ำก่อน
อืม เป็นไงก็บ้างสำหรับคลิปนี้สนุกหรือเปล่าครับผม ถ้าใครอยากให้ผมทำอีกก็กดไลค์เยอะๆนะครับผมก็กด subscribe ด้วยนะครับผม โอเคเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปนั่นเอง <laughs> พูดแล้วพูดแล้วลิ้นพัน โอเค ก็วันนี้มีแขกรับเชิญมาสองคนเนาะก็ฝากติดตามเขาสองคนด้วยครับผมผมจะทิ้งลิงก์ช่องไว้ได้เลยนะครับผมที่ใต้คลิปนี้เลยกันหรือใต้คำอธิบายนั่นแหละ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม